การย้ายทีมของโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกนับเป็นอีกหนึ่งดีลในซัมเมอร์นี้ที่แฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่กดไลค์ให้โดยพร้อมเพรียง เพราะมองว่าซินนี่คือนักเตะที่ตอบโจทย์มากๆ เจ้าตัวเล่นได้ดีทั้งแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลาง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลกำลังต้องการพอดี เส้นทางลูกหนังของซินเชนโกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้จะเริ่มต้นได้ดี เคยอยู่กับโมโนลิสสโมสรเยาวชนชื่อดัง ก่อนย้ายไปอยู่อะคาเดมี่ของชัคตาโดเนตทีมชั้นนำของลีกยูเครน เคยเป็นกัปตันทีมรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี แต่ก็ต้องมาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญในปี 2014 เมื่อเกิดสงครามในดอนบาสทำให้ครอบครัวของเขาต้องอพยพไปอยู่รัสเซีย ซินเชนโกกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่ 5-6 เดือน ต้องเรียกความฟิตกับการเล่นฟุตบอลสมัครเล่น ขอเข้าไปทดสอบฝีเท้ากับรูบินคาซาน แต่ก็ลงเอยกันไม่ได้ เนื่องจากปัญหากฎหมายที่คาราคาซานกับชัคตาโดเนตทว่าสวรรค์ยังเป็นใจ FC อูฟ่าเข้ามาเป็นอัศวินขี่ม้าขาว เคลียร์ทุกอย่างพร้อมให้โอกาสเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2015 ซินนี่เข้ามาเป็นตัวหลักของ FC อูฟ่าอย่างรวดเร็ว และใช้เวลาเพียง 6 เดือนก็ก้าวไปติดทีมชาติยูเครน พัฒนาฝีเท้าจนมีชื่อติดทีมลุยยูโร 2016 รอบสุดท้าย และหลังทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว ผลงานก็ไปเข้าตาแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยอมจ่ายเงิน 1.7 ล้านปอนด์ดึงไปร่วมทีม ซินเชนโกถูกขนานนามว่านักเตะอเนกประสงค์ เพราะสามารถเล่นได้ถึง 6 ตำแหน่ง โดยมิดฟิลด์ตัวกลางคือตำแหน่งถนัดที่สุด เพราะลงเล่นตำแหน่งนี้กับทีมชาติยูเครนถึง 42 จากทั้งหมด 52 นัด แต่ถ้าเจาะเฉพาะการเล่นในระดับสโมสร ซินนี่ลงเล่นแบ็กซ้ายมากสุด 123 นัด มิดฟิลด์ตัวกลาง 25 นัด ปีกขวา 16 นัด ปีกซ้าย 14 นัด มิดฟิลด์ตัวรุก 12 นัด และมิดฟิลด์ตัวรับอีก 2 เกม ขณะที่สไตล์การเล่นของซินเชนโกเป็นนักเตะสายสมดุล ครองบอลดี จ่ายบอลแม่นยำ ตามข้อมูลของสกายสปอร์ต เปรียบเทียบฟูลแบ็กที่ลงสนามอย่างน้อย 684 นาทีขึ้นไป ดาวเตะวัย 25 ปีครองอันดับหนึ่งในเรื่องของการจ่ายบอลสำเร็จ จ่ายบอลสำเร็จในพื้นที่สุดท้าย และเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการจ่ายบอล แม้ไม่ได้มีความเร็วหรือลูกครอสที่อันตรายเหมือนฟูลแบ็กแนวหน้าของโลก แต่ซินเชนโก้ก็ทดแทนด้วยการเล่นอันชาญฉลาด โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยออกปากชมว่าชินนี่เป็นนักเตะที่ฟอร์มสม่ำเสมอมาก และเล่นตามแท็กติกได้ดี รู้ว่าจะช่วยเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างไร และไม่เคยก่อความผิดพลาดเลย ซินเชนโก้เคยถูกเรียกว่านักเตะนำโชคของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะทำสถิติชนะรวด 23 เกมติดต่อกันที่เจ้าตัวลงสนาม นอกจากนี้ตามข้อมูลของออปต้า มีการเปิดเผยว่าซินนี่คือนักเตะที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก หลังทำได้ 81.6% เป็นรองอาเยน ร็อบเบนที่ทำไว้ 82.1% เพียงคนเดียวเท่านั้น ในนามทีมชาติยูเครน ซินเชนโก้คือนักเตะตัวหลักที่ขาดไม่ได้ ปัจจุบันครอง 2 สถิติสำคัญ ทั้งการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในวัย 19 ปี 165 วัน ทำลายสถิติเดิมตั้งแต่ปี 1996 ของอังเดร เชฟเชนโก และการเป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดหลังได้สวมปลอกแขนด้วยวัย 24 ปี 98 วัน รวมถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของยูเครนเมื่อปี 2019 อีกด้วย ปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้งของคีแรนเทนี่และโทมัสปาเต รวมถึงฟอร์มที่ไม่ค่อยแน่นอนของกานิตชาก้า ดังนั้นการมาของซินเชนโก้มันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัว ช่วยแก้ไขและยกระดับทีมได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและกองกลาง ซึ่งไม่แปลกใจเลยที่แฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่จะชอบดีลนี้ และกูรูหลายสำนักมองว่าจะเป็นดีลที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน